สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ มาอัปเดตผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล 2023-2024 ในสัปดาห์ที่ 7 กันนะคะ วันอาทิตย์ที่ 1 ตุลาคม 2566 ค่ะ นอตติงแฮมฟอเรสต์เสมอกับเบรนท์ฟอร์ด 1-1 ฟอเรสต์ได้ประตูจากนิโคลัส โดมิงเกสในนาทีที่ 65 นะคะ ส่วนเบรนท์ฟอร์ดได้ประตูจากคริสเตียน นอร์กาดในนาทีที่ 58 คืนวันจันทร์ที่ 2 ตุลาคม 2566 ฟูแล่มแพ้เชลซี 0-2 เชลซีได้ประตูจากมิไคโล มูดริกในนาทีที่ 18 และอามันโด โบรยานาทีที่ 19 คืนวันอังคารที่ 3 ตุลาคม 2566 ค่ะ ลูตันทาวน์เปิดบ้านแพ้เบอร์ลี่ไป 1-2 ลูตันได้ประตูจากเอไลจา อเดบาโยในนาทีที่ 84 ส่วนเบอร์ลี่ได้ 2 ประตูนะคะจากไลฟอสเตอร์นาทีที่ 45+2 และยาคอบบรูลาเซนในนาทีที่ 85 ค่ะ ไปอัปเดตตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล 2023-2024 อัปเดตล่าสุดทุกทีมแข่งกัน 7 นัดเท่ากันแล้วนะคะ อันดับที่ 1 แมนเชสเตอร์ซิตี้ค่ะ แข่ง 7 นัด ชนะ 6 แพ้ 1 มีอยู่ 18 แต้มค่ะ ส่วนอันดับที่ 2 เป็นทางด้านของท็อตแนมฮอสเปอร์และอันดับที่ 3 อาร์เซนอลมี 17 แต้มเท่ากัน อันดับที่ 4 ลิเวอร์พูลมี 16 แต้ม อันดับที่ 5 แอสตันวิลล่า 15 แต้มเท่ากันกับอันดับที่ 6 คือไบรตันนะคะ อันดับที่ 7 เวสต์แฮมมี 13 แต้ม อันดับที่ 8 นิวคาสเซิลยูไนเต็ดค่ะมี 12 แต้ม อันดับที่ 9 คริสตัลพาเลซมี 11 แต้มนะคะในขณะที่อันดับที่ 10 เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมี 9 แต้มค่ะ อันดับที่ 11 เชลซีกับอันดับที่ 12 นอตติงแฮมฟอเรสต์มี 8 แต้มเท่ากัน รวมไปถึงฟูแล่มอันดับที่ 13 มี 8 แต้มเท่ากันนะคะ อันดับที่ 14 เบรนท์ฟอร์ดและอันดับที่ 15 วูฟแฮมตันมีทีมละ 7 แต้ม ในขณะที่อันดับ 16 ค่ะ เอเวอร์ตัน อันดับ 17 ลูตันทาวน์ อันดับ 18 เบอร์ลี่ มีทีมละ 4 แต้มนะคะ ส่วนอันดับ 19 บอร์นมัธมี 3 แต้ม และอันดับที่ 20 เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดมีเพียงแค่ 1 แต้มเท่านั้นแหละค่ะ จากนั้นค่ะพาคุณผู้ชมไปดูกันที่ 5 อันดับดาวซัลโวล่าสุดนะคะสำหรับพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล 2023-2024 ในสัปดาห์ที่ 7 อันดับที่ 1 ยังคงเป็นเออร์ลิง ฮาแลนด์จากแมนเชสเตอร์ซิตี้นะคะที่ยิงไป 8 ประตู ตามมาด้วยซนเฮืองมินจากท็อตแนมฮอสเปอร์ยิงไป 6 ประตู จารอดโบเวนจากเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะคะยิงไป 5 ประตู ตามมาด้วยออสซอนเอดูอาร์ค่ะ จากคริสตัลพาเลซยิงไป 4 ประตูเท่ากันกับอีวานเฟอร์กูสันจากไบรตันนะคะซึ่งยิงไป 4 ประตู ไปดู 5 อันดับจอมแอสซิสต์พรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล 2023 ถึง 2024 ในสัปดาห์ที่ 7 กันนะคะ เจมส์แมสดิสันจากท็อตแนมฮอสเปอร์ค่ะทำไป 4 แอสซิสต์ตามมาด้วยเปโดรเนโตจากวูฟแฮมตันนะคะที่ทำไป 4 แอสซิสต์เช่นกัน โมฮัมเหม็ดซาลาห์จากลิเวอร์พูลค่ะทำไป 4 แอสซิสต์ คีแรนทริปเปียร์จากนิวคาสเซิลยูไนเต็ดทำไป 4 แอสซิสต์นะคะและฮูเลียนอัลวาเรสจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ทำไป 3 แอสซิสต์ค่ะ ทั้งนี้คุณผู้ชมสามารถอัปเดตโปรแกรมการแข่งขันผลการแข่งขันตารางคะแนนรวมทั้งอันดับดาวซัลโวได้ครบทุกลีกเลยนะคะผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ